เอาหัวออกก่อน เออ มึงแม่ออกให้ มึงแม่บอกว่าท่านได้ขาดคำเลย แม่ว่าอย่าเล่นนั่น ถอยไป ถอย ถอยไป ถอย เออ ถอยไป เออ ถอยไป ถอย อย่ามานะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับเรานะคะ มาดูน้องดาวนะคะ ออกกำลังกายช่วงยามเช้าๆ โอ้ไม่ยอมเล่นค่ะ พ่อไม่อยู่นะคะ พ่อไปตัดหญ้า ไม่ยอมเล่นครับ ไม่ยอมเล่น เอาเนี่ยค่ะ ล้อยางรถอะมาให้เล่น ก็ไม่ยอมเล่นนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะนี่เดียว ทำไมลูกคิดถึงพ่อเหรอ เดี๋ยววันนี้พ่อพาหนูไปเที่ยวอีกนะ วันนี้พ่อจะพาหนูไปเที่ยวอีกนะครับ ไปเที่ยวไหม เที่ยวไหมครับ เอาเล่นไหมครับ โอ้โห จะเอาลูกบอลเหรอ แม่กลัวหนูเหนื่อยไง ลูกบอลหนูวิ่ง ทุๆๆขาหลัง ขาหลัง ขาหลัง อย่านะ อย่ามาขาหลังแม่นะ แม่ทำเป็นจำแม่ไม่ได้นะ ไม่ได้ตกมันซะหน่อย ไปแล้ว ตามลูกบอลไปแล้ว เอา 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 นะครับ แล้วหนูจะกลิ้งมาทำไม เออ นั่น เอาไป แล้วจะเล่นทั้งสองอย่าง ใครบอกว่ามันจะเล่นได้ล่ะ โอ้ นั่น เห็นไหม มันก็ไปอย่างนั้นแหละ ไอ้เหี้ย ขอเสียงหน่อยเร็ว อ้วน อ้วนวันนี้เสียงหายไปไหนหมดนะ ไม่มีเสียงเลย พ่อไม่อยู่ครับ พ่อไม่อยู่ครับ พ่อไปตัดหญ้าครับ โอ้ มันจะถืกแม่หะนะ เอ้า อย่าโยนมาแห้งเลยแม่มันเอาไปถึง โอ้โห พลังมหาศาลของน้องดาวครับ โอ้โห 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 พลังล้นหลามครับ พลังล้นหลาม พลังล้นหลามมากเลยครับ โอ้โห สงสัยจะคิดถึงพ่อค่ะ วันนี้พ่อไม่ได้มาอยู่ด้วยนะคะ พ่อไปตัดหญ้านะคะ ว่าไงครับ โอ้โห ดูนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในการเล่นโซ่นี้สุดยอดมาก โอ้โห โอ้โห หนึ่ง สอง สาม โอ้ โอ้โห เอาไหม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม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  โอ้โห จับใหม่ หนึ่ง สอง สาม จับใหม่ จับใหม่ จับใหม่ครับ จับใหม่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห อือหือ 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 ไปแล้ว ไปแล้วครับ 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 เย หลงเอ้ย ไปเห่าใครลูก ไอ้หลง โอ้ย น้องดาวเป็นไรครับ พี่หลงไปไหนวะ พี่หลงทำไมไม่มาหาหนูอ่ะ พี่หลงไปไหนเนี่ย หนูไม่มีเพื่อน โอ้โห พละกำลังล้นเหลือครับ ล้นหลามครับ อ้วนเรา ไง ทั้งจะเล่นโซ่ ทั้งจะเล่นห่วงยาง เอาไงดี จะเอาไงครับ หนึ่ง สอง สาม ตั้ม <laughs> เอา หนึ่ง สอง โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว พลังหนูนี่เยอะจริงๆ เลย สอง สาม สอง โอ้โห โยนทิ้งไปแล้วครับ โอ้โห โย โย โต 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 ทำอะไรครับ หนูทำอะไรครับ ไปแล้ว โอ้โห รถไถมานะคะ รถไถมาดันขยะนะคะ น้องดาว เป็นไรครับ โอ้ โจ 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 โอ้โห ไปแล้ว มันไปถึงนู่นแล้ว มันไปถึงนู่นแล้วจะทำไงดีครับ โอ้ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ หนูวิ่งไปวิ่ง โอ้ นั่น โซ่ ฟาดเอากลางหน้าผากเลย เจ็บไหม ทำไมเล่นแบบนั้นครับ อ้ยะ ดาว กลัวมันติดคอไหมเนี่ยน่ะ ฮะ กลัวมันติดคอไหม หืม ทีนี้ออกไม่ได้ทำไง พ่อไม่อยู่ ทำไง ทำไงครับ พ่อไม่อยู่ครับ ผมทำไงดีครับ ผมจะทำไงดีครับ ถ้าติดจริงๆ เนี่ยแม่ช่วยหนูไม่ได้เลยนะอ้วน รู้ไหม โอ้ย ลุกขึ้น เอาออก โอ้ ขาหัก นั่น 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 ให้ไปซอยบะตันนี่ ให้ไปซอยบะตันนี่ นั่น นั่น ติดอีหลีบะนี่ เอา นอนลง แกบลง แกบลง แกบลงตีลา มันเคยออกได้ติ เฮ็ดจังสัน แกบลง โอ้ย ติดจริงๆ FC ติดจริงๆ ติด เอาหัวออกก่อน เออ มึง แม่ออกให้ มึง แม่บอกว่าท่านได้ขาดคำเลย แม่ว่าอย่าเล่น นั่น ถอยไป ถอย ถอยไป ถอย เออ ถอยไป เออ ถอยไป ถอย อย่ามานะ ถอย เออ นั่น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  นั่นละ แม่ว่าเซาเล่นบัดตานี้ อู้ เซาเล่นเลย เจ็บบ่นั่น เจ็บไหม แม่บอกว่าอย่าเล่นนั่น ยังไม่เข็ดอีก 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 หนูเล่นทำไมแบบนั้นน่ะลูก งั้นก็คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมไปติดตามคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ